สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดีเช้าวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองค่ะ แท่ง day เมื่อวานนะคะบอกว่ามีแรง sell ต่อเนื่องลงมาตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นนะคะแล้วก็เช้านี้มีการดันราคาขึ้นไปเล็กน้อยนะคะต้องบอกว่ากราฟทองในช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงตรุษจีนนะคะแต่ว่าน้องทองค่ะยังมีการสลับ sideway นะคะในส่วนของ Time Frame Day จะเห็นได้ว่ามีการซื้อขึ้นไปถึงราคา สองพันหกสิบห้า แล้วก็กดราคาเมื่อวานมาแต่ราคา สองพันสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะว่ายังไง เพราะในส่วนของ Time Frame Week ของสัปดาห์ที่แล้วนั้นจบเป็นแท่งเขียวค่ะ กราฟทองจะเลือกเขียวขึ้นตาม week หรือว่าจะสวนลงมาอีกแท่งตาม month นะคะ เพราะว่า Time Frame month นั้นบอกว่ามีแรง sell นะทุกคนตอนนี้กราฟทุก Time Frame ขัดแย้งกันนะ ดังนั้นก็นะเราในส่วนของเทรดเดอร์ก็ต้องนะคะรอจังหวะหาจุดเข้าทำกำไรดีๆนะคะ เพราะว่ากราฟไม่สอดคล้องกัน ต้องบอกว่าเป็นความท้าทายของเทรดเดอร์ค่ะ ที่จะสามารถเอาชนะแล้วก็ทำกำไรในทุกๆวันได้ เพราะว่ากราฟนั้นนะไม่เป็นไปตามทิศทางเดียวกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ Time Frame Day อย่างที่บอกอ๋อ Time Frame Day วันนี้ Day นั้นมีแรง sell นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องทองใน เอช สี่ จะว่ายังไง เอช สี่ มีการหลุดราคาแนวรับลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะมีการกลับไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งเดิมเป็นแนวรับขากลับจะกลายเป็นแนวต้านนะคะ ตรงนี้นะ อ่านะคะ ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็แพมไปดูใน Time Frame เอช หนึ่ง อ่ะโอเค ในส่วนของ Time Frame เอช หนึ่ง ตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านค่ะ วันนี้ก็แพมจะให้สองแนวต้านนะคะ ถ้าน้องทองจะเลือกฝั่งลงจะมาแค่แนวต้านแรก แต่ว่าถ้ายังมีแรงขึ้นจะไปขึ้นไปต้านบนนะ อ่าเนี้ยต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง เช่นน้องทองสมมติว่ามีแรงฝั่ง sell เขาจะมาแค่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะกดราคาลงไปด้านล่างนะคะ อันนี้ก็ถือเป็น pattern การลง แต่ถ้าอยู่ๆนะโผล่ขึ้นมาด้านบนปุ๊บ อันนี้เป็น pattern การขึ้น อาจจะมีการนะย่อเล็กน้อยแล้วก็จะดันราคาขึ้นนะ ตรงนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าทิศทางของกราฟใน time frame week และ month นั้นขัดแย้งกัน ตอนนี้นะคะ week และ day ก็ขัดแย้งกันด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความท้าทายนะโค้ชแพมแนะนำให้เทรดเดอร์เทรดด้วยความระมัดระวัง ถ้าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจชมนะเลือกวันที่ชัวร์เลือกวันที่มั่นใจ เลือกจังหวะที่ชัวร์ที่สุดนะการเป็นเทรดเดอร์มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องหาจุดเข้าทำกำไรในทุกวันทุกเวลา แต่ว่าถ้าโอเคเราชัดเจนแล้วเราค่อยเข้าไปเล่น ไม่ชัดเจนเราไม่เอา เราชัวร์เราค่อยเทรดนะคะอ่าวันนี้ก็นะในส่วนของการเทรดของทองคำวันนี้ก็แพมยังมองว่า ถ้าสมมติคือโค้ชแพมว่าตามกราฟนะโค้ชแพมอาจจะแบบว่าเฮ้ยโค้ชแพมไหนคุณบอกว่าเออ ในส่วนของนะคะตรุษจีนเดี๋ยวทองคำจะขึ้น ทุกคนคะแท่งเทียนมันไม่ได้บอกว่าขึ้นนะคะแล้วตอนนี้แท่งเทียนมันหลุดแนวรับ เอช สี่ มาแล้วและหลุดแนวรับ เอช หนึ่ง มาแล้ว ดังนั้นก็ต้องว่าตามแท่งเทียนโอเค ถ้ากราฟทองสามารถยืนเหนือ สาม สี่ ไป สี่ สอง ได้อีกครั้งหนึ่งโอเคนั่นคือการขึ้น ก็อาจจะมีโอกาสได้ราคาขึ้น ซึ่งนะตัวเทรดเดอร์เองจะต้องอ่านแท่งเทียนก่อนเข้าทำกำไรไม่ชัวร์ไม่ชัดไม่เทรดไม่วางไม้ค่ะ ในส่วนของเมื่อวานค่ะนะคะเมื่อวานนี้กราฟทองก็ไหลลงมาต่อเนื่อง และก็แพมมีสัญญาณให้เทรด sell ตรงโซนนี้แล้วก็กราฟก็หลุดลงมาเลย ซึ่งกราฟไม่ได้ย้อนไปตรงจุดที่โค้ชแพมแนะนำก็นะคะก็แค่ไม่ได้กำไร นะคะหรือว่าแค่ไม่ได้ออเดอร์เราก็ยังพอร์ตเหลือเต็มไม้เต็มมือกับกำไรสัปดาห์ที่แล้วก็ล้นล้นจุกๆกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะการเป็นเทรดเดอร์ค่ะจะต้องเลือกจังหวะเทรดที่ชัวร์ที่สุดเพราะหนึ่งใครโดยเฉพาะใครที่สายวางหลอดแรงก็ต้องเอาชัวร์ที่สุด ไม่ชัวร์แค่ไม่ได้เทรดการเป็นนักลงทุนที่ดีค่ะต้องจับทางวิเคราะห์คิดวางแผนแล้วก็เข้าทำกำไรแต่ท่าไหนหรือว่าจุดเข้าตรงไหนที่ไม่ได้เปรียบตลาดเราแค่ไม่เทรดเพราะว่าเราจะเลือกเฉพาะท่าที่เราชัวร์และสำคัญเราเอากำไรหน่อๆนั่นเองนะคะก็อยากให้เทรดเดอร์มือใหม่ได้เรียนรู้เข้าใจแล้วก็ฝึกฝนให้ตัวเองประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์นั้นสำคัญมากเลยค่ะในเรื่องของการฝึกฝนนะคะจำเป็นต้องมีครูโค้ชหรือว่าคนที่คอยแนะนำเพราะว่าถ้าเราคิดเองหัวเดียวกระเทียมลีบเนี่ยโอ้โหมองกราฟไม่ออกค่ะมืดตึ๊บเลยถ้าในส่วนของโค้ชแพมสมัยที่เข้าวงการแรกๆจะเป็นเช่นนั้นแต่ว่าถ้าท่านไหนอาจจะฉลาดเก่งอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะโอเคค่ะสำหรับ วี ไอ พี ก็จะได้รับคำแนะนำจากโค้ชแพมนะคะในทุกเช้าแล้วก็บ่ายและเย็นนะคะจุดเข้าไหนตรงใช่โค้ชแพมก็บอกว่าใช่ถ้าไม่ให้เทรดโค้ชแพมก็บอกว่าไม่ให้เทรดนะคะถ้าชัวร์ปุ๊บโค้ชแพมอ่านปุ๊บมีโอกาสชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปโค้ชแพมจะชี้ buy และ sell ถ้าไม่ชัวร์ปุ๊บโค้ชแพมก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันนะคะโอเคค่ะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวสำหรับภาพบ่ายเดี๋ยว วี ไอ พี โค้ชแพมก็มีสัญญาณหรือว่ามีจุดเข้าทำกำไรให้เหมือนเดิมกรณีที่ตรงการเทรดนะถ้าไม่ตรงโค้ชแพมก็ไม่ให้เทรดค่ะโอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะให้โค้ชแพม train ให้สอนให้รับวิชาหนึ่งต้องไปเรียนห้องเรียน Facebook ปิดปิดก่อนเพื่อเข้าใจระบบการเทรดเรียนรู้แนวรับแนวต้านคืออะไรทำไมต้อง buy ทำไมต้อง sell แท่งเทียนไหนแท่งเทียน buy แท่งเทียนไหนแท่งเทียน sell ท่านจะต้องไปเรียนรู้ในห้องเรียน Facebook ปิดก่อนหลังจากนั้นโค้ชแพมจะมีกลุ่มไลน์ที่ train ให้หนึ่งปีซึ่งโค้ชแพมก็จะอธิบายว่านี่คือแนวรับนี่คือแนวต้านสิ่งที่เทรดเดอร์จะต้องคิดอ๋อโค้ชแพมเคยอธิบายไปแล้วว่าแนวรับแนวต้านประกอบด้วยอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นแหละค่ะท่านก็ต้องเอามาประมวลผลหลังจากนั้นก็ให้คิดตามว่าโอเคนี่แท่งเทียนจะลงแท่งเทียนจะขึ้น pattern นี้ขึ้น pattern นี้ลงก็ให้คิดตามหลังจากนั้นก็ตัดสินใจค่อยๆวางไม้ค่อยๆวางหลอดฝึกจากหลอดเล็กก่อนแล้วค่อยๆโตนะคะอย่าพึ่งนะคะอย่าโค้ชแพมรู้ว่าคุณต้องการกำไรมากแต่โค้ชแพมจะบอกให้ท่านทราบว่าการที่ท่านจะได้กำไรมากหนึ่งท่านต้องรู้ด้วยท่านต้องมั่นใจด้วยท่านถึงจะได้กำไรมากเพราะว่าเราเราจะไม่รู้เลยไม่ได้การลงทุนจำเป็นต้องรู้เองจะได้กล้าตัดสินใจนะคะมากน้อยก็อยู่ที่การตัดสินใจของนักลงทุนนะคะ สำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะก็แพมมีทั้งเรียนออนไลน์และเรียนเจอตัว ซึ่งจะเรียนเจอตัววันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์นี้อีก สอง สัปดาห์จะเจอกันนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนเรียนแล้ว เป็นการนั่งเรียนเทคนิค สอง วันพาเทรดอีก หนึ่ง วันนะคะสำหรับใครที่สนใจก็นะคะเชิญที่คอร์ส private เทรดทองทุก time frame รุ่นที่ สิบสาม ณ จังหวัดขอนแก่น ลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เราเจอกันนะคะแล้วสำหรับใครที่ลงทะเบียนมาก่อนหลายท่านอาจจะได้ค่าคอร์สคืนแล้ว จะได้เรียนห้องเรียน Facebook ปิดในห้องเรียนพื้นฐานก่อน หลังจากนั้นก็จะได้เรียนห้องเรียน private ได้ สอง ห้องเรียนนั่นเองใครที่เรียน private เจอตัวนะคะหรือว่าใครที่เรียน private ออนไลน์ก็จะได้ สอง ห้องเรียนแต่ไม่ได้มาเรียนเจอตัว และสำหรับลูกศิษย์นะคะที่อยู่ในคอร์สเรียนอยู่แล้ว อยู่ในกลุ่มไลน์อยู่แล้ว ต้องการมาเรียนแบบเรียนสดเจอกันแต่ว่าท่านจะไม่ได้กลุ่มไลน์ท่านจะไปห้องได้ห้องเรียน Facebook ปิด ก็คือได้นั่งเรียนสด สาม วันก็แพมมี พิเศษสำหรับลูกศิษย์เนื่องจากต้องการให้ลูกศิษย์มีความเข้าใจและมีความรู้มากและที่สำคัญจะทำกำไรได้มากใครสนใจที่จะมานั่งเรียนเจอตัวสามวันนะคะกับคอร์ส private รุ่นสิบสามนะคะแต่ท่านจะได้กรุ๊ปไลน์ของท่านอยู่แล้วไม่ได้ห้องเรียน Facebook ปิดเรียนซ้ำได้เรียนสดราคา สองหมื่นเก้าพัน ได้เรียนสดราคา สองหมื่นเก้าพัน สามวันกับ private รุ่นสิบสามนะคะใครสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะแล้วแจ้งชื่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้คอร์สนี้พิเศษสุดจริงๆค่ะโค้ชแพมอยากให้ลูกศิษย์ได้ทำไมไม่เข้าใจแล้วติดขัดตรงไหนมานั่งเรียนมาถามโค้ชแพมได้อีกครั้งหนึ่งในการเรียนเจอตัวนะราคา สองหมื่นเก้าพัน นะคะย้ำท่านก็จะได้กรุ๊ปไลน์เดิมของท่านแล้วก็ไม่ได้ห้องเรียน Facebook ปิดก็ได้ห้องเรียนคอร์สของท่านแต่จะได้นั่งเรียนทำความเข้าใจนะคะโอเคนะคะสำหรับใครสนใจก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้า ย้ำต้องเป็นลูกศิษย์เก่านะคะลูกศิษย์ใหม่ไม่ได้นะคะต้องเป็นลูกศิษย์เก่าที่เคยลงคอร์สลูกศิษย์ใหม่ไม่ได้ต้องลงคอร์ส private เจอตัวเท่านั้นถึงจะได้เรียนนะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ